Sport Inspire วันนี้ขอพาคุณผู้ชมไปพบกับอดีตสุดยอดนักฟุตบอล ดาวยิงทีมชาติไทย ผู้ที่เคยสร้างชื่อเสียงให้กับวงการฟุตบอลไทย กับฉายาที่ถูกขนานนามว่า โจ้ 5 หลา ศรายุทธ ชัยคำดี
ฉายาโจ้ห้าหลาเนี่ยก็คือตอนนั้นไปแข่ง ฟุตบอลทัวร์นาเมนต์ซีเกมที่เวียดนามด้วยการที่ผมเป็นดาวซัลโวแล้วก็ส่วนใหญ่จะเป็นการยิงประตูในกรอบเขตโทษนักข่าวก็ตั้งฉายาให้ว่าโจ้ห้าหลา ช่วงที่เล่นฟุตบอลที่ทำให้ตัวเองรู้สึกว่าเหนื่อยและท้อมากที่สุดก็คือช่วงที่เล่นทีมชาติซูซูกิครับซึ่งตัวเองก็ได้ลงเล่นแล้วก็คือ ผลงานไม่ดีก็คือฟอร์มตกนั่นแหละฮะทั้งผู้สื่อข่าวทั้งแฟนบอลก็ว่าเราอะไรเงี้ยว่านู่นนี่นั่นนะครับพูดตรงๆก็ท้อถึงขนาดร้องไห้กับเวียดนามเพราะตอนนั้นเล่นอยู่ที่เวียดนามนะฮะเคยคิดว่าเอ้ยอยากจะเลิกเล่นทีมชาติเลิกไหมอะไรเงี้ยก็คิดไปด้วยแล้วก็กลับเวียดนามไปก็ กลับไปเล่นที่เวียดนามโค้ชก็บอกว่าไม่ต้องคิดมากนะ กลับมาอยู่กับผมแล้วก็ทำผลงานให้ดีสิ่งสำคัญที่ผมคิดว่าผมผ่านมันมาได้ก็คือจิตใจที่เราคิดว่าเอ้ยสิ่งที่เขาดูถูกเราที่เขาว่าเราอย่างเงี้ยเราต้องทำให้เขากลับไป ให้เขาเห็นอีกว่า สิ่งที่คุณพูดมันผิด นะฮะผมต้องทำให้คุณเห็นว่าเอ้ยผมจะต้องกลับมาเพื่อคนไทยและตัวเอง อยากจะฝากถึงน้องๆนะครับที่จะอยากจะเดินตาม โจ้ห้าหลาหรือพี่โจ้ห้าหลานะครับทุกคนมีความฝันผมก็มีความฝันนะครับต้องเดินตามฝันให้ได้ ฝากน้องๆครับ
ชัยชนะของคุณคือความสำเร็จของเรา สนับสนุนโดยกองทุนพัฒนาการกีฬาแห่งชาติ การกีฬาแห่งประเทศไทย